เราก็สิมาล้างออกเนาะจ้ะพี่น้อง ล้างให้เมือกให้หยังมันออกเนาะจ้า บักพร้าวสดสดจากต้นขูดเองเฮ็ดเองเด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่นซื้อเด้อจ้า เราก็สิมาคั้นเอาหัวกะทิมันก่อนเนาะจ้า อุ้ย ข้นๆเลยจ้ะพี่น้อง เข้มข้น ต่อไปก็จะฝานกล้วยเด้อจ้า ฝานพอดีคำเนาะจ้า มักตอนน้อยตอนใหญ่แล้วแต่เลยจ้า อยากสิบอกว่าเฮ็ดบ้านบ้านแต่อร่อยมากเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับ Rodjanee อีสานชาแนลอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดขนมหวานสาคูกล้วยบวชชีจ้าพี่น้อง สาคูกล้วยบวชชีจ้า อันดับแรกเราก็สิเอาหม้อมาค้างเตาเนาะจ้า ต้มกล้วยให้มันสุกจ้าพี่น้อง ให้มันสุกตามที่เราต้องการเนาะจ้า กล้วยของเราก็ฟดอย่างเต็มที่แล้วจ้ะพี่น้อง เราก็ต้มโดนเติบเนาะจ้ะพี่น้อง กล้วยบ่ได้สุกแรงเนาะจ้า เรานำมาบวชชีเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็ตักมาชิมเบิ่งเนาะจ้า ว่ามันสุกส่ำใด เราจะเอาส่ำใดเราก็เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง แม่นว่ามันนิ่มหรือมันแข็งแรงบ่ นี่ก็ยังบ่ทันพอดีเนาะจ้ะ ยังแข็งอยู่ เราก็จะเอาไปต้มใหม่อีกจักคราวเนาะจ้ะพี่น้อง ต้มอีกหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิได้แล้วจ้า ได้ที่แล้วจ้า เราก็ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง พักให้มันเย็นเนาะจ้า กล้วยของเราก็สุกแล้วจ้า สุกแล้วจ้า ได้ที่แล้วเราก็จะนำมาปอกเนาะจ้าพี่น้อง เราก็จะมาปอกกล้วยของเราเนาะจ้า ปอกกล้วยที่ต้ม ยังร้อนร้อนอยู่เลยจ้ะพี่น้อง บ่ทันเย็นปานใดเนาะจ้า ปอกกล้วยจ้า ปอกกล้วยที่เราต้มนั่นล่ะจ้ะ ปอกแล้วแล้วเราก็จะนำมาฝานเนาะจ้ะพี่น้อง ฝานเป็นรูปร่าง แล้วแต่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มักรูปแบบใดก็ฝานเอาแบบนั้นเลยจ้า มาเฮ็ดเป็นชิ้นพอดีคำเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเฮ็ดกล้วยบวชชีจ้า แซ่บแซ่บหวานหวานเลยจ้ะพี่น้อง กล้วยบวชชี สาคูเนาะจ้ะพี่น้อง สาคูกล้วยบวชชีจ้า ชื่อเมนูนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ฝานเป็นตอนเป็นตอนพอดีคำเนาะจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเนาะจ้า คันมักคันชอบ Rodjanee อีสานชาแนล ฝากติดตามแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า นี่จ้า ต่อไปเราก็จะมาข้างหม้อกวนสาคูเนาะจ้า เราก็จะใส่สาคูนำจ้า
เราก็จะเทสาคูลงไปเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะกวนกวนกวนบ่ให้มันติดหม้อเนาะจ้า กวนไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง มันฟดมันหยังเราเฮ็ดให้มันสุกเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็มากวนสาคูกันจ้า สาคูรสใบเตยเนาะจ้ะพี่น้อง สีเขียวๆจ้ะพี่น้อง หรือว่าทางบ้านพี่น้องก็สิเอิ้นตากบตาเขียดเนาะจ้ะ นี่เบิ่งพี่น้อง คนไปเรื่อยๆเนาะจ้า ถ้าเราบ่คนมันก็จะติดหม้อ คนต่อไปจนกว่ามันจะสุกจ้ะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆเนาะจ้า เราก็จะคนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกรินๆเนาะจ้า บรรยากาศก็ดีคัก พายุเข้าเนาะจ้ะพี่น้อง คนไปเลยจ้า คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆเพื่อที่บ่ให้มันติดหม้อเนาะจ้า คนจนมันได้ที่พู้นจ้าพี่น้อง สาคูเด้อจ้า สาคูตราแมวเนาะจ้าพี่น้อง คนไปเรื่อยๆจ้า ที่บ่ให้มันติดหม้อเนาะจ้า คนคนคนกวนนั่นล่ะจ้าพี่น้อง กวนสาคู เราจะมาเบิ่งเนาะจ้าว่ามันสุกบ่ ได้ที่แล้วเนาะจ้าพี่น้อง สาคูของเราก็สุกแล้วจ้า เราก็มาทำการล้างน้ำเนาะจ้าพี่น้อง ล้างสองน้ำเนาะจ้าพี่น้อง ให้ยางให้เมือกมันออกเนาะจ้า นี่ก็เป็นน้ำแรกของเราเนาะจ้าพี่น้อง ล้างเราก็เวียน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 อยู่ในหวดเนาะจ้า จั่งสิออก ยางมันจั่งสิออกเบิด เบิ่งแหน่จ้าพี่น้อง ออกดีปานหยังจ้า
นี่ก็เป็นเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำที่สองของเราจ้า ล้างน้ำสองเนาะจ้ะพี่น้อง สองน้ำก็เบิดยางแล้วจ้ะพี่น้อง เราก็ห่อนห่อนห่อนเนาะจ้ะ ห่อนหวดเนาะจ้ะพี่น้อง บ่แม่นห่อนโตเดะ <laughs> เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง สาคูของเราก็มาพักไว้เนาะจ้ะพี่น้อง จากการกวนจากการล้างเรียบร้อยจ้า เราก็จะท่าใส่ของหวานได้เลยจ้ะพี่น้อง สีเขียวงามบ่จ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเตรียมเฮ็ดของหวานแซ่บๆนำกันจ้า
เราก็จะมาขูดบักพร้าวจ้า น้ำบักพร้าวของเราเองบ่ได้ซื้อเนาะจ้า เฮ็ดน้ำกะทิจ้า ปอกเปลือกแล้วใหม่ๆเลยจ้า ต่อไปก็จะขูดน้ำกะทิ ขูดบักพร้าวคั้นเอาเนาะจ้าพี่น้อง
เราก็จะมาขูดบักพร้าวกันเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดตามวิถีอีสานของเราบ่สิ้นเปลืองเนาะจ้า บักพร้าวจากธรรมชาติจ้ะพี่น้อง บ่ได้ใช้สารปรุงแต่งเนาะจ้า อร่อยอร่อยมันๆแซ่บๆบ่ได้สมหยังจ้า ขูดเองเฮ็ดเองเลยเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ใช้สารพยากรณ์บ่เปลืองจ้ะพี่น้อง สูตรง่ายๆทำแล้วอร่อยเด้อจ้า ขูดบักพร้าวแล้ววิธีต่อไปเราก็มาคั้นน้ำจ้ะพี่น้อง คั้นหัวกะทิมันเนาะจ้า คั้นน้ำมะพร้าวเนาะจ้ะพี่น้อง คั้นที่เราจะใช้กะทินี่ล่ะจ้า ใช้มือของเรานี่ล่ะจ้าคั้น น้ำกะทิสดๆจากต้นจากลูกใหม่ๆสดๆเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บๆมันๆหวานๆเนาะจ้ะพี่น้อง ของแท้ของจริงเลยจ้า มาคั้นน้ำกะทิกันจ้า คั้นน้ำกะทิก่อนเนาะจ้า จั่งสิได้ไปค้างหม้อ เราสิเอาเข้มข้นหรือเอาจาง เอาระดับส่ำใดเราก็เฮ็ดได้เนาะจ้า เพราะว่าเราคั้นเอาเองจ้า นี่จ้ะพี่น้อง เราก็คั้นเอาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้อง นี่ก็คือน้ำกะทิคั้นจากมือสดๆจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง น้ำกะทิของเราแบบเข้มข้นจ้า บักพร้าวหลายหน่วยอยู่เนาะจ้าพี่น้อง 3-4 หน่วยพู้นเนาะจ้า เรียบร้อยจ้า เสร็จแล้วเราก็สิมาค้างหม้อพร้อมกล้วยของเราเนาะจ้ะพี่น้อง เทกล้วยลงไปเลยจ้า ใส่น้ำกะทิที่เราคั้นเรียบร้อยเนาะจ้า เราก็จะมาปรุงเพิ่มเติมเอาน้ำตาลใส่ประมาณโลหนึ่งจ้าพี่น้อง ใส่น้ำตาล นี่เราค้างหม้ออยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ยังร้อนบ่ทันแรงเนาะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือลงไปจ้า ต่อไปเราก็จะคนให้มันเข้ากันเนาะจ้า เฮ็ดให้น้ำบักพร้าวสุก คนจนน้ำเดือดจนน้ำร้อนพู้นล่ะจ้าพี่น้อง เราก็ใส่กล้วยที่เราปาดเราต้มลงไปจ้า นี่ น่ากินบ่จ้าพี่น้อง เราก็คนให้น้ำบักพร้าวสุกก่อนเนาะจ้า บ่พอก็ใส่น้ำตาลลงอีกจ้ะพี่น้อง
คนไปเรื่อยๆ เนาะจ้า คนต่อไปจ้า ค้างให้มันเดือดก่อนจ้า น้ำของเราก็เดือดเต็มที่แล้วจ้ะพี่น้อง ฟดเต็มที่เลยจ้า เดือดแฮงแล้วจ้า น้ำกะทิของเราก็จะสุกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ก็กล้วยของเราเนาะจ้า เราซิมเบิ่งอาหารที่เราเฮ็ด กลมกล่อมหวานแซ่บ เราก็สามารถปรุงได้แล้วจ้า ใส่เกลือเพื่อความนัวนิดหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดไปนำซิมไปนำเนาะจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วจ้า นี่ก็คือของหวานของเราเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็สุกได้ที่แล้วจ้า ยามเราสิกินก็ตักออกส่วนใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง คันเอาใส่กันมันก็สิอืดสิหยังเนาะจ้ะ เอาใส่คนละหม้อจ้า จั่งตักรวมกันเนาะจ้ะพี่น้อง น่ากินบ่จ้า สาคูของเราจ้า เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ฝากติดตาม Rodjanee อีสานชาแนลแหน่เด้อจ้า นี่ก็คือสาคูกล้วยบวชชีจ้ะพี่น้อง